ไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวของพระเอกสายติสต์ของเราอย่างหนุ่มแน็กชาลีกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เองหนุ่มแน็กเนี่ยเจ้าตัวก็กลับมาโสดแล้วคุณผู้ชมและนอกเหนือจากนี้นะคะถึงแม้ว่าตอนนี้สถานะยังโสดก็มักจะเห็นนะคะหนุ่มแน็กเนี่ยออกมาไลฟ์สดกับสาวสวยชาวจีนคนหนึ่งอยู่บ่อยครั้งเอามากๆซึ่งก็คือสาวขุยอันนะคะและงานนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่ามี FC แฟนคลับบางส่วนนี่แหละลงเรือจิ้นนะคะเชียร์คู่นี้อยู่ไม่น้อยคุณผู้ชมแต่ก็ในเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่รู้หรอกคุณผู้ชมค่ะว่าจะพัฒนานะคะจากกระแสคู่จิ้นนะตอนนี้ไปสู่คู่จริงได้ไหมอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันค่ะคุณผู้ชมแต่ว่านอกเหนือจากนี้นะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้หนุ่มแน็กของเราก็เดินหน้ามอบความสุขให้กับแฟนคลับที่ติดตามเนี่ยได้ดูได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอย่างล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านของหนุ่มแน็กไปออกรายการนะคะซองไรเดอร์คุณผู้ชมโดยก็มีทางด้านของพี่ชายคนสนิทนะคะอย่างหนุ่มก้องห้วยไร่เนี่ยอยู่ในรายการด้วยเหมือนกันซึ่งก็คือบางช่วงบางตอนของรายการเนี่ยทางด้านก้องห้วยไร่นะคะเรียกได้ว่าช็อต feel หนุ่มแน็กของเราอย่างหนักจนทำเอาหนุ่มแน็กเนี่ยถึงกับเสียอาการแต่ถึงแม้ว่าเสียอาการนะคะแต่คู่นี้บอกคุณผู้ชมเลยว่าทันกันสุดๆเหมือนกันซึ่งบางช่วงบางตอนในรายการเองนะคะทางด้านหนุ่มแน็กก็ได้เผยถึงเรื่องของการร้องเพลงนี่แหละคุณผู้ชมซึ่งนะคะแน็กเนี่ยก็บอกว่ารู้สึกเบื่อการแสดงนะคะเกลียดดนตรีนะตอนแรกแต่ว่าลองหยุดทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ไปฝึกร้องเพลงเองก็เลยเป็นแบบนี้แล้วก็ฝึกกีตาร์นะคะฝึกทุกอย่างก็ได้แค่นี้นี่คุณผู้ชมหนุ่มแน็กพูดแบบนี้ด้านหนุ่มก้องห้วยไร่นะคะก็รีบพูดบอกขึ้นมาเลยว่าดีแล้วฝึกเครื่องดนตรีนะคะแล้วก็อย่าลืมไปฝึกให้ลืมเขาด้วยโอ้โหว่าแต่ว่านะคะที่ก้องห้วยไร่พูดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่การแซวน้องชายหรือว่าจะบอกให้น้องชายนะคะไปฝึกลืมใครหรือเปล่าคุณผู้ชมซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะหนุ่มแน็กก็เลยตอบกลับไปนะคะว่าได้ครับพี่ก้องโอ้โหไม่รู้นะคะว่าช็อตนี้เนี่ยเราจะเอ็นดูใครก่อนดีระหว่างนะคะพี่ชายอย่างหนุ่มก้องหรือว่าน้องชายนะคะอย่างหนุ่มแน็กชาลีโดยชาวเน็ตเองเมื่อได้ยินแบบนี้แล้วนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายแหละคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูที่คอมเมนต์กันบ้างนะคะบางคนก็บอกนะคะว่าเราแอบเชียร์ดักดานนะคะตอนแรกคิดว่าเลือกเพลงดักดานแต่เพลงไอ้หมอนั่นก็ดีครับปั่นๆนะคะได้ครับพี่ก้องนะคะโดนพี่ก้องอย่าช็อต feel น้องนะคะทันกันเต็มๆนะคะนั่นชอบสุดๆนะคะพี่น้องรักหักเหลี่ยมโหดหักกันทั้ง EP นะคะผมจะรั่วคุณผู้ชมนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนนะคะจากชาวเน็ตจากแฟนคลับที่ติดตามหนุ่มแน็กเมื่อได้ยินที่ทางด้านของพี่ก้องห้วยไร่นะคะแซวน้องชายแบบนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายจริงๆว่าแต่ว่าก็ไม่รู้นะคะว่าที่พี่ก้องเขาแซวไปเนี่ยว่าอย่าลืมไปฝึกให้ลืมเขาด้วยอันนี้เนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นเพียงแค่การแซวน้องชายไหมหรือจะหมายถึงอะไรคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ